เออปลาหมึก อืม
อันนี้กินบ่ทันหมู่ดอกนี่มาแต่เล่นโทรศัพท์เนาะ เนาะ
ได้แล้วบ่หมู
โอ้ บรรยากาศอยู่ในห้างก็บ่ว่าเลยคนนะ
เป็นไร
เต็มเนาะ
กราบสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะมาพบมาพ้อกับซ่องบ่าวไก่หนองลีอีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิข้ามไปธาตุเด้อเนาะพี่น้องว่ามื้อสุดท้ายก็บ่แม่นเนาะ เฮาเคยไปแล้วรอบหนึ่งมื้อแห่อุปคุตเนาะมื้อนี้เฮาสิไปอีกรอบหนึ่งเฮามี เฮามีแผนหรือว่าความคิดว่าสิไปกินอาหารอยู่ ฝั่งนั้นเว้าเว้าชื่อร้านได้อยู่บ่เนาะร้านอาหารพุงแตกเว้าเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวฝนกับบ่าวไก่ก็สิไปเนาะจั่งใดก็เฮาไปติดไปตาม ชมเบิ่งเนาะอยู่ฝั่งนั้นเนาะพี่น้องว่าร้านอาหารเพิ่นมันสิเป็นจั่งใดเนาะตอนนี้เราก็อยู่ในระหว่างถามหมู่อยู่เนาะยังหลายคนยังบ่ทันทันลงมานะอยากเว้ารวบแหน่น้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตื่นเต้นบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะไปเราไปรับชมกันอยู่ พุ่นเนาะพี่น้องเนาะไปพุ่นสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะไปเลย
นี่เนาะบ่าวไก่สาวพลก็ได้เดินทางมาฮอดพี่แล้ว ขึ้นฝั่งแล้วเนาะขึ้นด่านแล้ว ฮอดด่านนะ แยกฝั่งเนาะ อันนี้ฝั่งทางลาวหรือฝั่งไทยพุ่นเนาะ
เหนื่อยเด้
โอ้ไปต่อคิวนะ โอ้ขี้ฝุ่นเต็มหลังพู้น ไปหม่นป่าบ่ ฝุ่นเต็มหลังหม่นป่ามาบ่ซั่นน่ะ เดี๋ยวได้ขึ้นมาด่านแล้วเนาะ ไปบัตร
เห็นบ่เจ้าหน้าที่เพิ่นบอกเนี่ยเก็บเดี๋ยวมันเหยียบมันเฮียน
บัตร ใหญ่ตัวใดเฮีย
เก็บไว้มันเฮียอย่ามันเฮีย
บัตรซาวบาทตัว
บ่เฮีย
เออ
นี้เนาะ
บ่เฮียหมดสอง
เฮียเสียอีกแปดสิบบาท
โอ
เออ
้ เสียเงินเพิ่ม นี่เนาะป้ายเพิ่นเนาะ
ว่า
สร้างต่างๆภายในวัด
นี่เนาะบรรยากาศตอนเช้าเนาะ
จากเจ้าภาพอยากจะร่วมก็
มามาเช้าเนาะ
เรียนเชิญได้นะโยมนะปัจจัย
เป็นสิประมาณนี้คนเนาะ
ก็หย่อนลงตู้บริจาคได้เลยหรือไม่ก็
มื้อนี้ก็เป็นมื้อ
จะปักต้นผ้าป่าสามัคคีที่กองบน
รถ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 ส้นรถส้น
เสร็จแล้วก็เรียนเชิญมารับน้ำมนต์มาผูกข้อต่อแขน จากทางพระอาจารย์ทางด้านหน้านะโยมนะ พ่อออกอย่างนอกพ่อ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สี่เนาะ
ด้านหน้าด้านบนนะครับ
วันอาทิตย์ เอ้ยขอโทษขออภัย
พ่อออกจันสุกเนาะมาจากไหนเนาะนี่
วันที่ห้าเนาะวันอาทิตย์เนาะ
มาจากสวรรณเขตร่วมทำบุญยี่สิบบาทโยมพ่อออกรับไฟผูกแขนด้านหน้าเด้อ
บ่ผิดบ่ถูกอยู่ดอก ทางฝั่งลาวอ่าสิปิด ปิดงานแหละเป็นมื้อวัน วันที่ วันที่หยังก็ลืม อ่าลืมแล้วบัดนี้บ่กล้าลืมแล้วเอา
มาจากสวรรณเขตบ้านกันบอกพ่อออก
วันอังคารเนาะเพิ่นสิปิดวันงานวันอังคารเนาะ
คุณโยม ไม่ออกอย่างน้อนี่ ไม่ออกเพลงมาจากไหนแม่
อ่าสะพลเฮ็ดหยังสิถ่ายรูปบ่
ฮะ
เจ้าเซ็นหยังไงนี่
บ่แล้ว
เรามาจากเมืองน้องบกน้องไกลๆนี่นะแม่เนาะรับไฟผูกแขนด้านหน้านะแม่นะพระอาจารย์ทางด้านหน้านั้นลงทำบุญยี่สิบบาท พ่อออกอย่างน้อนี่ พ่อออกเวียงมาจากสวรรณเขตนะพ่อเนาะเราร่วมทำบุญเป็นจำนวนยี่สิบบาทรับไฟผูกแขนด้านหน้านะ
มี <laughs> มื้อนี้เฮาข้ามมาฮอดฝั่งไทยนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ สาวฝนได้เป็นคนอันภาคเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นย่างนำหลังเนาะเดี๋ยวฮอดงานเดี๋ยวเข้าไปฮอดพระธาตุเดี๋ยวเฮาสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นจั่งใด งานธาตุปีนี้สาวฝนกับเบาไก่มาฮอบที่สองเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มีจุดประสงค์สิไป ห้านอาหารห้านหนึ่งแต่ว่ายังบ่บอกหรอกเนาะพี่น้องเนาะเฮาถ้าไปเบิ่งไปส้มนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่า มื้อนี้เฮาสิได้ไปทางไหนแน่เนาะพี่น้องเนาะเฮาสิไปห้านใดแน่จุดใดแน่เนาะเดี๋ยวไปฮอดเดี๋ยวเฮาสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันทุกขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่มีไม้กันสั่นเด้อพี่น้อง มันสิเป็นสั้นๆจุด
ภาพเป็น
อืม
เรลัดหลายหูหลาย
ลึดลัดลึดลัดเนาะมือจับกับบ่นิ่งแน่คันสิเบิ่งคันสิเบิ่งแต่อันกล้องพะยันน่ะล่มพี่น้องเอ้ยมันเป็นขั้นไดเนาะ เป็นบันไดย่าง สะพนให้เบิ่ง มันสิ สิบ่แจ้งปานใดเนาะบ่ไกลเนาะมันสะท้อนแสงบ่คืออยากมืดๆเนาะ
มันย้อนแสง
อันนี้สิเป็นทีมงานเฮาเนาะมานำกัน หลายคนอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเขาไปฮอดธาตุเดี๋ยวไปงานหรือว่าเฮาสิไปจุดใดเดี๋ยวเฮาสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
เข้าไปไหว้พระธาตุกันนะไหว้ธาตุพนมก่อน
เดี๋ยวสิเข้า แม่นเข้าไปฮอดพระธาตุเดี๋ยวเฮาสิ ถ่ายอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะไปติดตามชมนำกันเลย
ลูกชิ้นปลาร้อยเปอร์เซ็นต์ชิมฟรีครับ เราให้คุณชิมฟรีครับถูกอกถูกใจแล้วค่อยซื้อหากันไปครับ ไม้ละสามบาทครับ ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละสามบาท เราขายเพียงไม้ละสามบาทครับ ไม้ละสามบาท หรือท่านสนใจเป็นแฟรนไชส์ก็ติดต่อหรือสอบถามได้ที่คุณหนุ่มนะครับโทร ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด
บรรยากาศเนาะของมื้อวันที่ห้าเนาะ วันที่ห้าของ วันที่ห้าเนาะ มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ เว้าก็เกิดๆกากๆนะว่าไกกันเนาะ นี่คนก็มื้อนี้ก็ยังเช้าอยู่เนาะ คนก็เริ่มเริ่มเอ่อ หลายขึ้นหลายขึ้นแล้วเนาะ หลายๆนี่สิเป็นคนลาวเนาะเป็นคนไทยเนาะพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ อ่า ค่อนข้างมาเที่ยววันนี้หลายเนาะ ทั้งพี่น้องฝั่งไทยก็ไปทางฝั่งลาวก็ หลายเนาะฝั่ง
ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ลูกชิ้นหมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และลูกชิ้นปลาร้อยเปอร์เซ็นต์
ทางฝั่งลาวนี่สิมีรำวงเนาะ ไปหั้น ม่วนเนาะ สำหรับผู้มักม่วนเนาะ ฟ้อนเต้นโอ้โว้ย คันได้ฟ้อนได้เต้นแหละ บ่มีอยากลงแล้วแหละคันได้ฟ้อนเต้น ม่วนไปแล้วลืม ลืมความเมื่อยเนาะลืมความทุกข์ลืมความยากมีแต่ความม่วนซื่นเนาะฝั่งลาวเนาะ บ่คือกันเนาะ เป็นความแปลกหูแปลกตา
อันสาวฝนหิวแล้ว
บ่คือกันเนาะ คือพี่แส อ่าสิบ่คือกันครับพู้นเนาะมันต่างกันแต่ความแตกต่างกัน มีบางอย่างคือกันบางอย่างก็บ่คือกันเนาะ นี่ก็เป็นอาหารเนาะ ไก่ทอดเนาะ แล้วคนก็มาหาอยากซื้อไก่ทอดกินแล้วนี่ หิวข้าวแล้วบ่ มักแต่คนมักไก่ทอดเนาะ
สาวฝนอยาก
นี่ราคาก็เพิ่นมีป้ายนะไก่ทอด ขายดีอยู่บ่แม่ค้าเนาะ อ๋อ เรื่อยๆเนาะ นี่เนาะอาหารเพิ่นก็ได้ โอ้ทุกคนเงินหลายเลยเพิ่น
หลายเลยพี่น้องเอ้ย
มีแต่ใบพัน
มีแต่แบบพันกีบ <laughs> มีแต่แบบพันกีบพี่น้องเอ้ยเงินหลายขนาด
อ๋อ กินเอากินเอาเนาะ คือสิแซ่บคัก อันนี้ก็กินบ่ได้ขาดปากอันนี้ก็ได้พู้น ป๊าโธ่ ทีมงานบ่าวไก่นี่มานี่ สายกินทั้งนั้นเลยเนาะ นี่เนาะบรรยากาศ โอ้ ของเกิน ของขายนี่หลายเนาะ เพียบ อืม สำเลาะตลาดเนาะ ไปตลาดนะ เนาะบ่าวไก่ก็ได้มา กราบสมามาไหว้ธาตุพนมก่อนนะ เดี๋ยวไปหา บูชาดอกไม้ไหว้ธาตุพนมก่อน
วันนี้ก็จะเล่นให้เด้อโยมมาเล่นให้
ฮ้อนแรงแล้วเพิ่น
บำรุงวง
บ่าวไก่ก็ฮ้อนคือกันเนาะ
บำรุงวงและ
อยากให้คุณตาโยมจะเล่นให้ตัว
รอด
บูชาดอกไม้เนาะไปไหว้ธาตุพนมเนาะ
ร้อยบาท นายจำเริญสงวนชัยพรหลักศิลาหนึ่งร้อยบาทและขออนุโมทนากับนางกาญจนา
ตั้งจิตอธิษฐานปัจจัยหยอดใส่ตู้เนาะปัจจัยหยอดใส่ตู้
ครอบครัว
ผสมรายชื่อของรายนามเนาะ
สามร้อยบาท นาง
จะรายชื่อของรายนาม
เลือกให้ได้ไหม
จากอุบล
มาลงทะเบียนจะไม่ได้นะปัจจัยได้เป็นบาทแล้ว
เลือกให้ได้ไหมดอกไม้ก็ได้
เป็นหยังเกาะ
ปัจจัยหยอดเด้อ
เลือกดอกไม้ให้แหน่
แสนสุขแม่ทองไข
รู้เป็นอาจารย์ผูกแขน ปัจจัยหยอดใส่ตู้เนาะ
วนาคำ
ผูกแขนก็
พร้อม
เลือกดอกไม้
ให้ตั้งใจ
ครอบครัวนะหนึ่งร้อย
กับหยอดตู้เนาะ
อธิษฐานปัจจัยยอดผูกแขนก็ให้ตั้งใจโยม
บาท นางดนตรีชัยวงคตพร้อมครอบครัวสกลนครหนึ่งร้อยบาท
โยมโยมแม่ในความฝันของเฮาเด้อในคุณแม่เฮา
อันนี้เก็บ
ขอ
นาย
ไว้บ่
ความสุขความเจริญ
นายเสนอคำสง
เบิ่งให้แน่นี่
คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด
ทำบุญอุทิศสองร้อยบาท
ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่ง
แล้วก็นาย
เก็บไว้แล้ว
ทุกประการเนาะขอไปว่าไปประตูไปแขแก้วกาปลอดภัยเด้อ
อาวุธ กวีกรพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
ขอพระ
จังหวัดนครพนม
อยากเข้ามาเด้ออยากเข้ามาจะมาคุณแม่เฮา
เอาวางลงเลยแม่ วางลงเลย
เจริญชัยเจริญให้ศรัทธาญาติโยมเอ้ยมาเด้อที่ได้ยินเป็นประชาสัมพันธ์อยู่นี่บ่ว่าทั้งไกลทั้งไกลเนาะ
เพราะฉะนั้น ประชาธิปไตยก็ ให้โอกาสซึ่งกันและกันช้าเร็วก็ไม่ว่า
บ่ว่าทั้งไกลทั้งไกล
หลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่อ่อนตาวงตา
บรรยากาศบรรยากาศพระธาตุ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่จันลาเด้อจันสายเนาะมาจากจังหวัดสกลนครร่วมบริจาคปัจจัยบูรณะพระธาตุพนมเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอนุโมทนาสาธุ ขออนุโมทนาบุญกับเด็กหญิงธัญญาพัฒน์ภูลสวัสดิ์ มาจากจังหวัดสกลนครเนาะร่วมบริจาคปัจจัย บำรุงวัดพระธาตุพนมเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุขออนุโมทนาบุญกับนางสาว นางสาวสม
คนหลายแฮงเนาะ เต็ม เฮามาสวยนะคนหลายๆ
หนึ่งร้อยบาท คุณพัฒน์บุญพันธ์ลายสาลีพร้อมครอบครัว หนึ่งร้อยบาท นอกจากนี้ก็มีคุณแก้วใหญ่พร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณสังวาน เหลือดิน พร้อมครอบครัวคุณชาลิดาคุณพิญโยคุณณัฐวุฒิคุณณัฐการสมวงศ์ พร้อมครอบครัวห้าร้อยบาทคุณเอกพงศ์คุณแฟงแก้วหอมนวลพร้อมครอบครัวสามร้อยบาทคุณสวงสวรรค์คุณนฤมล องค์หกนันทคุณพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณอัญชนก
แน่นอัดๆเลยเนาะ
พานิชยากูล พร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
บ่าวไก่เหือแตกเหือแตนเนาะทางเพิ่นเหือแตกเหือ
คุณสมศักดิ์ขวัญเมืองพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
หลายคนหลายแฮงเนาะ
และคุณปุณปุญจมาศปุณมาศปุณณมาศเด่น
ใกล้ฮอดวันสุดท้ายแล้วคนหลายหลาย
ตีทะสัมพันธ์ พร้อมครอบครัวร่วมบริจาคและเสียค่าหัวเป็นจำนวนเงินอีกห้าร้อยบาท ซึ่งทางวัดพระธาตุพนมได้น้อมเราไว้แล้วด้วยความขอบคุณขออนุโมทนาพระธาตุพระธรรมปกปักรักษาเทวดาปกป้องคุ้มครอง และในโอกาสนี้ก็มีแม่ ละไมคุณธนศักดิ์สุริยวัน คุณละไม คุณธนศักดิ์คุณพรเพชรคุณสิทธิชาสุนิชาคุณพานุวิทย์พร้อมครอบครัว นันชนะ จาก หัวบึงท่าและกรุงเทพมหานคร แม่แสงจันทวงศ์พร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณบุญนามยะสุรี พร้อมครอบครัวจากสวรรณเขตหนึ่งร้อยบาท นางสาววริพันธ์พร้อมครอบครัว หนึ่งร้อยบาทคุณบุญลาพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณอภิรัตน์จันทร์ขอนแก่นพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณพันธิการ พร้อมครอบครัวเวชไทยสงฆ์คุณพัชราภาพร้อมครอบครัวเสียค่าหัว สองร้อยบาทคุณไมตรีคุณกัล
พิลึกเลยเนาะ แน่นแน่นเลยเนาะ
พร้อมครอบครัว ขอน้อมถวาย เครื่องสักการะบูชา ดอกไม้ธูปเทียน ต้นกอบุญ ถวายแก่องค์พระธาตุ เนื่องด้วย ข้าพเจ้า พร้อมหมู่คณะ
บ่าวไก่สิได้ย่างอ้อม
ได้มากราบมาไหว้
อ้อมรอบนี้
องค์เจดีย์พระธาตุพนม
สามรอบเนาะสิได้ก็
ที่ศักดิ์สิทธิ์
สิได้มาไหว้พระธาตุเนาะ
ซึ่งขอสิ่งขอพร
อันนี้ก็เป็นรอบที่ ที่สามเนาะ สามรอบนี้เนาะ
เด็กน้อยบ่เขาเห็นอยู่แถวนั้นนี่ให้
อ้าวลูกเต้าเหี่ยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย คนหลายโพดเนาะ ระวังรักษาลูกรักษาหลานเด้อนะ ลูกหลานเหี่ยได้เนาะ
วรณีพร้อมครอบครัวสองร้อยบาท คุณเสนอพร้อมครอบครัวน้องหมิวที่ได้กับพ่อคุณทำ ป้าปรีชาเป็นจำนวนเงินอีกหนึ่งร้อยบาทคุณยุพาพร้อมครอบครัวอุทิศให้กับแม่ที่คุณเป็นจำนวนเงินอีกหนึ่งร้อยบาทคุณวิชัยเอื้อพึ่ง
ครบสามรอบแล้วนะเนี่ย
พร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณรัชนก ไทยพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณคมศักดิ์พร้อมครอบครัวน้องหมิวที่ให้กับพ่อ
แขนเด้อหยอดใส่ตู้เลยคุณแม่หยอดใส่ตู้แล้วก็เขียนรายชื่อเขียนรายนามเด้อเขียนรายชื่อรายนามเนาะ
แดดร้อนแฮงเนาะ หลังจาก ไปไหว้พระธาตุเนาะครบอ่าครบสามรอบแล้วก็ไหว้พระธาตุนั่นแหละออกมาเนาะ
ก็จะได้อนุโมทนาสาธุรายชื่อให้เด้อ
คนหลายหลายเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ คนมาอันไหว้พระนมัสการพระธาตุพนม
เรียนเชิญเจริญพรเด้อสัตยาโยมศรัทธาเฮา
หลายหลายแฮง โอ้จักมาทางใดแหน่เนาะ
ที่มาจากทางไกลทางไกล มาในทางลงไปบริเวณห้าทางการพระธาตุเรียนเชิญเจริญพรทางนี้เด้อ
เดี๋ยวบ่าวไก่สิ ถ่ายเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะที่จะอยู่อยู่นอกวัดเนาะ คนก็หลั่งหลั่งหลั่งเข้ามาเรื่อยๆเนาะ ตัวสาดขายเนาะศรัทธา เลื่อมใสศรัทธาเนาะซั่น นี่เนาะ คนก็หลั่งเข้ามาเรื่อยๆเนาะ
เรียนเชิญเริญพรเด้อสัตยาโยมพ่อแม่เฮาเด้อ
เต็มเต็มคูประตูแล้วเนาะประตูทางทางเข้า
เดี๋ยวเข้ามา เป็นผู้แก่ใส่แขนให้เนาะ เลยสื่อเลยน้ำเด้อ มันก็จะได้อนุโมทนาสาธุรายชื่อให้เนาะ
เกิบหรือว่ารองเท้านี่บ่ให้ถอด อยู่นอกวัดเนาะ อยู่ในนอกอันบริเวณพระธาตุบ่ให้เอาเข้าเนาะบ่ให้ถอดเนาะ
ขึ้นมาที่สุดขอบคุณครับ สุขแข็งแรงกับพอสวัสดีเฮาเด้อ แต่บ่เป็นหยังเฮาปัจจัยอยากจะซื้อเด้อ
แต่นี่ก็อยู่ในบริเวณวัดเนาะแต่ว่า
ปัจจัยอยากจะซื้อจะมาซื้อจะรายการเนาะ
บ่ได้อยู่บริเวณใน พระธาตุพนมเนาะบ่ได้เข้า ออกมาแล้ว
เออเอาไปฝากลูกฝากหลานไปหน่อยเด้อดีไปเด้อ
เพราะว่า ได้เข้าไปไหว้แล้วเนาะ
เออ เอาไปฝากลูกฝากหลานไปหน่อยเด้อฝากสุขแข็งไปหน่อย
ฮ้อนแรงเนาะคนหลายไปไผก็ฮ้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตนเนาะ
เออ เอาไปไปไปมานั่ง
หลบแดด หลบร้อนก่อนเนาะ
เดี๋ยวจะไปฝากหลานไปไปเนาะเออ
ฮ้อนขนาด
ร้อนขนาด
สบายดีสบายดีเอ้า
ปัจจัยอยากจะซื้อ
สบายดี
ฮ้อ
เด้
ตลอด
นแห้งขนาดพี่น้องเอ้ยสาวฝนหากออกมาแต่
อเอาไปฝากหลานเด้อ เออไม่ก็ไปสุขแข็งไปลูกไปหลาน
กาบพระธาตุเนาะ
ไปดีไปเนาะ เออไปอยากโยมเด้อเออ
น้ำ
เรียนเชิญไปโรงทานเด้อสัทธาญาติโยมเฮาแม่เฮาเด้อที่พากันทักไปทักไป
คือมื้อ ตอนมื้อเช้านี่ตอนเฮาสิข้ามมามาแต่ฝั่งลาวเนาะเขาว่าว่าเฮาสิมาหยังจุดหมายปลายทางของเฮาก็คือสิมากิน บุฟเฟ่เนาะ มันเป็นห้าน ห้านพุงแตกเนาะพี่น้องเนาะเป็นบุฟเฟ่แต่เป็นหมูกระทะ ทีมงานเฮามานำกันหลายคนเนาะ อ่ะสบายดีก็ สบายดี แม่กินกุ้งใหญ่นี่อันนี้ พ่อบ้านเนาะอันนี้มาเฮาก็มาฮอดแล้วเนาะ ห้านที่สิว่าเฮาสิมากินเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้สาวฝนก็
กินเนี่ยประทานหมู่ละ
อืมกินกันเด้อ ทางไหนโอ้ยนี่นี่ทีมงานเนาะหลายคนเนาะอ่ะสบายดีอ่ะ เออ อันนี้เป็นคำของสาวฝนเนาะพี่น้องเนาะ ได้เด้อ อืม ใช่
โอ้กินเบิดโตนั่นวะ
อืมหมดโตแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ย
ปอกดิ
นั่น ตายจะมาเป็นอันนี้
จักมันไผอยากนำเนาะ จักไผอยากนำเนาะ
เอามาเด้อผู้ใดมานำกัน
ตกล่วงเลยเนาะกุ้งเต้นนะ
มันตก กุ้งเต้นพี่น้องกุ้งว่าท่านตาย
อันนี้ย่อยข้างกันด้วยนะย่อยข้างกันด้วย
เอ้ยขี้น้อยบักซี่กูเด้กินกุ้ง อันนี้เป็นคำคำยั่วๆเนาะพี่น้องละ เออปลาหมึก อืม
อันนี้กินบ่ทันหมดดอกในมาแต่หลินโทรศัพท์เนาะ เนาะ
ได้แล้วว่าหมู
บรรยากาศอยู่ในห้างก็บ่ว่าเลยคนนะ
เป็นไร
เต็มเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยก็มักคักเนาะ นิ่มดีเนาะ สบายดีอีกเทื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ่อมื้อบ่าวไก่ก็นี่มาหาดในนี่แหละเนาะ พุงแตกแตกอีหลีคือว่าแหละพู้จนพูน
เรื่องน้ำแข็งตาย
โอ้
มาเด้อกินกุ้งเด้อพี่น้องเอ้ย
น่ะ
กุ้งสิแตกเลยสวดจาน
ผู้จ่อยบ่แม่นว่าสิกินน้อยเดะแฮ่งกินหลายกว่าผู้อ้วน พูดสูตรจนพูน
มาพุงแตกต้องไงมันคุ้มสวดเนอะ
โอ้
กินบ่ได้หรอก
ตาพ้นก็ได้กินเอากินเอา นี่มันเลาะทางโซนพี่เป็นจั่งใดทางพี่ ป๊าดโธ่ อืม นี่พี่น้องเอ้ยทั้งย่างก็ทั้งย่างทั้งกินก็ทั้งกิน อันนี้ผัว
แซ่บมาเด้อมาเด้อ
ผัว อื้อหือผัวย่างให้เมียกินโอ้เมียเพิ่นอยู่พุ่นเนาะ ใส่หมวกมา นี่เนาะสดๆ โอกาสน้อยได้สิมาพ้อกันเดี๋ยวนี้เนาะนี่มาบรรยากาศเดี๋ยวนี้เนาะ ธรรมดา โอ้ยกุ้งตัวใหญ่ๆเนาะ ร้านพุงแตกเพิ่นว่า แตกก็ดีแล้วพี่น้อง
โอ้ยอย่ามาเยี่ยมเราได้ไป
ผู้อายก็อายบัดกินเพิ่นบ่อายมันอายกล้องโอ้ยตายแล้วผู้สาวนี่เนาะ เนาะพี่น้อง โอ้ บ่าวไก่นี่โรงงานเต็มเลยเนาะคือว่ารับสมัครต่ออีกบ่ได้แล้ว <laughs> โรงงานเต็มแล้วเนาะ เดี๋ยวไปหาเลาะถ่ายเนาะ ตอนบ่ทันนั้นยังถ่ายบ่ได้เนาะ มือน่ะบ่ล้างแล้วบ่นี่นะ โอ้ยตายแล้วมือบ่ล้างวันนี้ผู้บ่าวใหญ่เนาะ โอ้ คือดีแท้โห คนหลายขนาดเนาะแขกเพิ่นหลายขนาดเฮาฮ้านนี่เนาะ เฮ็ดได้ซะพล
ยังบ่อิ่มเด้อพี่น้องเอ้ย
ยังอิ่มบ่
เอาเรื่องๆท่านนั้นแล้วค่อยอยากกิน กลางกินเมื่อกี้
พี่น้องเอ้ยคักแน่ขนาด ยังบ่อิ่มเพิ่นว่า
ยังอันนั้นไปชิมแฮะ อืมยังบ่ทัน
บ่าวไก่ไปต่อไวเนาะ โรงงานเต็มอิ่มแฮงแล้ว
ทยอยกิน
ไปกะรู้สึกว่า สิ ไปต่อกันบ่ได้แล้วเนาะคือว่า
โดย
อ่า
รู้สึกว่าอิ่มเลยพี่น้องเอ้ยน่ะ ขยะกับประมาณนี้เนาะสองจานบ่หลายปานใดพี่น้อง
และ
ย่อมเยาส่ำนี้นะพี่น้องเอ้ย
สะพลพร้อมทีมงานแล้วก็บ่าวไก่เนาะ
โดยมาฮอดนี่กะสิได้จบคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อเนาะ
กะโดย กะขอบใจเด้อผู้ใดที่ติดตามเนาะ
ติดตามแล้วก็มารับชมช่อง
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องบ่าวไก่หนองลีเด้อพี่น้องเด้อมาฮอดนี่เฮาก็สิได้ขอกล่าวคำว่า
สบาย
สบายดีสบายดี เออปิด